สวัสดีครับเพื่อนๆผม Boyder นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีการใช้2เครื่องนะครับในการที่จะกดรับงานแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งนะครับเครื่องสำรองของเราเนี่ยในการดูแผนที่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เราใช้แอป Lalamove ในการกดรับงาน LINE MAN นะครับคือเราจะสามารถที่จะ กดรับงานที่เครื่องหลักของเรานะครับเมื่อกดได้งานเสร็จนะครับ เราก็จะ logout ออกจากระบบ นะครับเมื่อ logout เสร็จนะฮะเราก็สามารถที่จะมาเข้าอีกเครื่องนี้เครื่องสำรองของเราเพื่อที่จะดูแผนที่นะครับเหตุผลที่พวกเราทำอย่างนี้เมื่อก่อนก็คือว่า เครื่องหลักของเราเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่คนนะบางคนก็ 7T นะฮะ 8T 8T Pro อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งมูลค่าของแต่ละเครื่องเนี่ยมันไม่ได้ถูกเลยนะครับก็ตั้ง10,000 กว่าบาทจนถึง 20,000 กว่าบาทนะครับซึ่งนะครับเราจะเอาเครื่องละ 20,000 กว่าบาทเนี่ยไปดูแผนที่แล้วก็ไปเหน็บกับตัวที่จับ มือถือในมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยมันก็จะกระไรอยู่นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถ้าคนที่มี2เครื่องนะผมว่าแทบจะ 100% เลยเครื่องหลักของเขาเนี่ยจะมีการ root มาแล้ว นะครับ root มาแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดหลังจากที่ root มาแล้วคือแน่นอนครับเครื่องมันแรงขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะมีผลตามมาก็คือนั่นคือการกินแบตเตอรี่ที่มากกว่าปกติค่อนข้างเยอะ นะครับจึงเป็นเหตุผลว่าเราต้องมี2เครื่องกดงานเสร็จนะฮะ logout ออกแล้วก็เก็บเครื่องนะครับเพื่อที่จะถนอมเครื่องไว้ให้มันได้ใช้งานได้มากที่สุดนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็น LINE MAN ดำมันไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้แล้วไม่ใช่ว่าเรา login เครื่องนี้นะฮะกดงานเสร็จ ก็ logout นะครับ แล้วจะมาเข้าอีกเครื่องหนึ่ง มันไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนเดิมแล้วเพราะว่า LINE MAN เขาผูกกับตัว LINE นะครับมันสามารถทำได้ครับแต่ว่าเราต้องออกจาก LINE เครื่องหลัก นะครับ logout LINE ด้วยแล้วก็มา login เครื่องใหม่ นะครับถึงจะเข้า LINE MAN ดำได้ซึ่งมันยากแล้วก็เสียเวลามากขึ้นถ้าเกิดว่าเราจะทำอย่างเงี้ยนะครับแต่ละครั้งที่เราจะทำเนี่ยไม่น่าต่ำกว่า5นาทีแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีการ นะครับแบบง่ายๆนะครับ ก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเครื่องหลักใช้กดงานกดงานเสร็จเราเก็บนะครับแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการโดยการเราจะ ส่งแผนที่ไปอีกเครื่องหนึ่งเพื่อที่จะดูแผนที่นะครับก็จะเป็นการ save ไอ้เครื่องหลักที่เราใช้กดงานอยู่ปัจจุบันอยู่นะครับ ก็วิธีการง่ายๆเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ คามุที่ลง เขียนไม่ทัน โอเคนะครับเนี่ยผมกดงานได้เรียบร้อยแล้วนะวิธีการ เราก็ใช้วิธีการนี้ครับ กดเข้ามาที่แผนที่ นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือในเครื่องสำรองของเราเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีไลน์ นะครับจะต้องมีไลน์เครื่องนี้ก็ต้องมีไลน์เช่นเดียวกันนะครับเราใช้วิธีการโดยการที่แชร์ location ของเครื่องที่เรากดงานได้ไปอีกเครื่องสำรองหนึ่งนะฮะโดยการที่เข้ามาตรงที่แชร์นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาหาไลน์นะครับ ไลน์แล้วเราก็ส่งไลน์ แชร์ตรงเนี้ยนะครับแชร์ location เนี่ยไปที่ไลน์ที่เครื่องนี้นะครับก็ส่งไป นะครับ โอเคครับคราวนี้หลังจากที่เราส่งไลน์ไปเสร็จนะครับเครื่องหลักเราก็ สามารถที่จะเก็บได้เลยนะครับเราก็ใช้อีกเครื่องหนึ่งเครื่องสำรองเครื่องนี้ นะครับเนี่ยเมื่อส่งมาที่ไลน์นี้เราก็เปิดเข้าไปที่ไลน์ location ที่ส่งมาเมื่อสักครู่นี่ครับแล้วก็กดเส้นทาง นะครับแล้วก็เริ่ม เดินทางได้เลยนะครับเพียงแค่นี้นะครับวิธีการในการที่ใช้เครื่องหลักในการกดงานแล้วก็ใช้เครื่องสำรองในการดูแผนที่นะครับเหมือนกันเวลาที่เรา รับอาหารเสร็จที่ร้านค้านะครับเราก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับก็คือกดเข้าไปที่แผนที่ ของเครื่องหลักก่อนนะครับแล้วก็แชร์สถานที่เนี่ยไปยังไลน์เครื่องสำรองของเรานะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่ผมรับ ออเดอร์นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับเพื่อนเมื่อกี้นี้ ก็ผมรับอาหารไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปที่เราจะแชร์แผนที่ก็คือว่าเราก็ต้องกดยืนยันการรับอาหาร นะครับพอเรากดยืนยันการรับอาหารเสร็จเนี่ยแผนที่ตรง ปลายทางเนี่ยมันจะอัปเดตขึ้นมานะครับเราก็ทำเหมือนวิธีการเดิมที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเข้าดูมาดูแผนที่นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับมาตรงที่แชร์สถานที่นะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาไลน์ของเรานะครับแล้วก็คลิก ส่งไปที่ไลน์กับเครื่องสำรองของเราแล้วก็กดแชร์นะครับ เท่านี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วก็เป็นการส่ง location ในการที่จะส่งงานให้กับลูกค้านะครับไปยังเครื่องสำรองของเราแล้วคราวนี้ก็ ปิดได้เลยนะครับสำหรับเครื่องหลักของเรานะครับก็เก็บเข้ากระเป๋าเหมือนปกตินะครับ แล้วเราก็มาเปิดดูแผนที่ ในอีกเครื่องหนึ่งที่เราส่ง location มานะครับแล้วก็ติ๊กเข้าไป ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เลือกเส้นทาง ครับเพื่อนๆเมื่อกี้ก็เป็นวิธีการที่ผมแนะนำนะครับ ในการที่เราใช้เครื่องในการกดงานนะฮะแล้วก็กดเสร็จเราก็แชร์แผนที่ไปยังเครื่องสำรองของเรานะครับ เราจะได้พักเครื่องหลักของเราเนี่ยนะครับ ไม่ให้มันทำงานหนักจนเกินไปนะครับ ครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ หรือว่ามีเครื่องเดียวนะครับ อยากจะใช้วิธีการนี้นะฮะในการที่ใช้เครื่องสำรองในการดูแผนที่นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการที่ไปซื้อแบบเครื่องถูกๆก็ได้ฮะเครื่องที่ดูแผนที่นะครับ แล้วเครื่องที่เราซื้อมาในมูลค่าที่มันแพงๆนะฮะ ก็ ไว้ใช้เฉพาะกดงานอย่างเดียวนะครับ มันจะเป็นการรักษาเครื่อง ให้เราได้ใช้กดงานได้นานๆ 2 ปี 3 ปีก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรารักษาเครื่องดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราชอบในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งนะครับ และท่านจะไม่พลาดในการชมคลิปถัดไปในการที่ผมเอาขึ้นในช่องนะครับสำหรับวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ Let's go ไปแล้ว